สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงเอ่อคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยภาพจำเรื่องความสำเร็จทางธุรกิจนี่มันชัดเจนมากเลยนะครับ แบบว่าความขยัน ค้าขายเก่ง สร้างเนื้อสร้างตัวจนรวยอะไรแบบเนี้ยคำถามคือ เอ๊ะมันมีสูตรลับอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูครับ โดยจะอิงจากข้อมูล สอง ชุดเลย ชุดแรกเนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงๆ ของคนไทยที่อยู่ในจีนยุคปัจจุบัน ส่วนอีกชุดเนี่ยเป็นบทวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่มองย้อนไปถึงชาวจีนอพยพในสยามยุคก่อนเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะภาพจำที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเสื่อผืนหมอนใบ คือมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการที่เอ่อมาเริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ มันสะท้อนความมุ่งมั่นแบบว่าต้องทำให้ได้ เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริง ๆ ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมาก
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยไหมครับ ที่คนมักจะพูดถึงกันเยอะมาก คือความขยันกับความอดทนเนี่ยครับ แหล่งข้อมูลจาก YouTube ที่เป็นประสบการณ์ปัจจุบัน เขาบอกว่า โอ้โห ความขยันนี่เหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆ ในสังคมจีนเลย เหมือนอยู่ใน ดี เอ็น เอ อะไรแบบนั้นเลยนะครับ แม้เขาจะบอกว่าเออก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่เป็นภาพรวมที่เห็นได้ชัดเจน
อืมค่ะ ซึ่งถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ตามบทความวิเคราะห์นะคะ ความขยันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือมันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากความยากลำบากจริง ๆ ค่ะ ในจีนช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนนั้นมันมีความวุ่นวายทางการเมืองเยอะมาก ภัยธรรมชาติ เศรษฐกิจก็แย่ มีสงครามอีก ความขยันมันเลยไม่ใช่แค่ทางเลือกนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับเอ่อกลไกการเอาชีวิตรอดเลย ใครไม่ทำก็คืออดตาย มันฝังรากลึกมาแบบนั้นเลยค่ะ
โห ฟังดูหนักหน่วงมากครับ ไม่ใช่แค่ขยันทำงาน แต่คือขยันเพื่อรอดชีวิตเลย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว แต่ต้องอดทนด้วยใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลแรกก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน การทนความลำบาก ทนความล้มเหลว ทนทำงานหนักนานๆ เขาเล่าว่าคนรุ่นก่อนๆเนี่ยชอบเล่าเรื่องความลำบากให้ลูกหลานฟัง เหมือนเป็นการปลูกฝังความทรหด แม้ว่ายุคหลังๆ จะสบายขึ้นแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ บทความวิเคราะห์เขาใช้คำน่าสนใจนะคะว่าสิ่งนี้มันสร้างเหมือนรอยประทับทางจิตวิทยาแห่งการดิ้นรนขึ้นมา คือความลำบากในอดีตมันฝังลึกในวิธีคิดทำให้เกิดความทรหดอดทนที่เอ่อไม่ธรรมดาเลย แนวคิดแบบหนีไปตายเอาดาบหน้า หรือการมาแบบเสื่อผืนหมอนใบเนี่ย มันคือการตัดทางถอยหลังของตัวเอง มันเลยสร้างแรงผลักมหาศาลว่าต้องอดทน ต้องพยายามให้ถึงที่สุด ความอดทนมันเลยกลายเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวที่สำคัญมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความขยันอดทนมันไม่ได้เกิดลอยๆ แต่มาจากแรงกดดันทางประวัติศาสตร์ สังคมที่มันเข้มข้นมากๆ ทีนี้ปัจจัยที่สองที่มักจะมาคู่กัน คือเรื่องความทะเยอทะยานกับการแข่งขัน ข้อมูลจาก YouTube เนี่ยเขาชี้ไปที่เรื่องจำนวนประชากรเลยครับว่าจีนคนเยอะมากเกือบ พันสี่ร้อย ล้านคน การแข่งขันมันก็เลยสูงปรี๊ดในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรียน กีฬาหรือทำธุรกิจ คือถ้าจะเด่นขึ้นมาได้ ท่ามกลางคนเยอะขนาดนั้น มันต้องทะเยอทะยาน ต้องเก่งจริง
มุมของผู้อพยพมาสยามในอดีตตามบทความวิเคราะห์เนี่ย จริง ๆ แล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็ถือว่าผ่านการคัดเลือกผ่านการแข่งขันมาแล้วรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือคนที่กล้าเสี่ยงกล้าทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนมาตายเอาดาบหน้าเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นสูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้แค่แข่งกันเองนะคะ แต่กำลังหนีจากสภาพที่มันเลวร้ายมากๆ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ความทะเยอทะยานมันเลยเกิดจากทั้งแรงผลักดันจากความยากลำบากข้างหลัง แล้วก็ความหวังในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ
เอาละครับ มาถึงปัจจัยที่ สาม อันนี้ก็น่าสนใจ พลังของเครือข่าย การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในคลิป YouTube ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า Connection หรือการช่วยเหลือกันในหมู่เพื่อนฝูงคนรู้จักเนี่ย ในจีนดูจะมีความสำคัญ แล้วก็ดูเหนียวแน่นเป็นพิเศษเลย อาจจะมีการให้ของฝากกินข้าวด้วยกันบ่อยๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ มันช่วยให้เรื่องยากๆ ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งบทความวิเคราะห์ให้ภาพที่เอ่อลึกกว่านั้นแล้วก็เป็นระบบกว่านั้นนะคะ เขาอธิบายถึง สอง กลไกสำคัญเลย อย่างแรกคือกวนซี่ค่ะ
กวนซี่
ค่ะ กวนซี่เป็นเหมือนระบบความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบไม่เป็นทางการนะคะ คือใช้สายสัมพันธ์จากครอบครัว จากแซ่เดียวกัน หรือมาจากบ้านเกิดเดียวกันเนี่ยมาช่วยเรื่องธุรกิจ เช่น ลดความเสี่ยงเพราะค้าขายกับคนที่ไว้ใจกันได้ เข้าถึงข้อมูลหรือแม้กระทั่งเงินทุนนอกระบบได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างพันธมิตรทางธุรกิจด้วย มันเป็นเหมือนระบบนิเวศที่พึ่งพากันค่ะ
อ่า ครับครับ เป็น connection ส่วนตัวที่เอามาใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอย่างที่สองคือ สมาคมตระกูลแซ่อันนี้จะมีความเป็นทางการขึ้นมาหน่อย
สมาคมตระกูลแซ่อันนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
โอ้โห ทำหน้าที่หลากหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่ดูแลเรื่องวัฒนธรรม ประเพณี จัดสวัสดิการช่วยเหลือคนในแซ่เดียวกันที่อาจจะลำบาก ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ให้ทุนการศึกษา แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือเป็นศูนย์กลาง เครือข่ายที่ทรงพลังมาก เชื่อมโยงคนแซ่เดียวกันทั้งในประเทศและต่างประเทศเลย บทความเขาเปรียบเปรยนะคะว่าเหมือนเป็นรัฐย่อยๆ หรือเป็นประกันสังคมสำหรับผู้อพยพในยุคแรก ๆ เลยค่ะ
โอ้โห การมีระบบสนับสนุนแบบนี้ ทั้งกวนซี่ที่ไม่เป็นทางการแล้วก็สมาคมที่เป็นทางการ มันเหมือนมีทั้ง safety net แล้วก็เป็นแต้มต่อสำคัญเลยนะครับ เออแต่ว่า การพึ่งพาเครือข่ายแบบนี้ มันมีข้อเสียหรือว่าสร้างอุปสรรค ให้คนนอกเครือข่ายบ้างไหมครับ ในแหล่งข้อมูลเขาได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้บ้างหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือแหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องข้อเสียโดยตรงนะคะ แต่ถ้ามองตามธรรมชาติของระบบเครือข่ายที่มันเข้มแข็งมากๆแบบเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ที่อาจจะนำไปสู่การกีดกันคนนอกกลุ่ม หรือสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในการเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจได้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ต้องพิจารณา แต่ถ้ามองในภาพรวมสำหรับตัวกลุ่มผู้อพยพเอง ระบบนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ช่วยให้เขาตั้งตัวและประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ครับครับ เข้าใจเลยครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียได้เสมอ ทีนี้มาถึงปัจจัยถัดมา ปัจจัยที่ สี่ ความประหยัดกับการให้ความสำคัญกับครอบครัว อันนี้ก็เป็นภาพจำที่ชัดเจนอีกอย่างเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วบทความวิเคราะห์เขาเน้นเลยนะคะว่าความประหยัดมัธยัสถ์ของชาวจีนอพยพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การออมเงินธรรมดาทั่วไป แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ในการสะสมทุนเลยทีเดียว มีตัวอย่างที่ชัดมากๆ คือ ผู้อพยพบางคนรายได้เดือนละ สี่ร้อย บาท แต่เขาส่งเงินกลับบ้านที่จีน สามร้อย บาท เหลือใช้เองแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โหเหลือเชื่อเลยนะครับ ใช้เงินน้อยขนาดนั้น แสดงว่าเป้าหมายมันต้องใหญ่กว่าความสุขสบายส่วนตัวมากๆเลย ซึ่งอันนี้ก็คงเชื่อมโยงกับเรื่องครอบครัวที่บทความเรียกว่าเป็นรากฐานแห่งครอบครัวและความกตัญญูใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับวัฒนธรรมจีนโดยเฉพาะในอดีตนะคะ ครอบครัวคือหน่วยเศรษฐกิจหลักเลย ไม่ใช่ตัวบุคคล มันมีแนวคิดเรื่องกงสี ที่ทรัพย์สินเป็นของส่วนรวมของครอบครัว ความสำเร็จก็คือเป้าหมายร่วมกันของทุกคนในครอบครัว แล้วแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ต้องประหยัด ต้องขยัน ก็คือความกตัญญูที่ต้องดูแลพ่อแม่ บรรพบุรุษ แล้วก็ความรับผิดชอบที่ต้องสร้างอนาคตให้ลูกหลานด้วย การส่งเงินกลับบ้านมาเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆยิ่งยวดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วมีอีกเรื่องที่บทความพูดถึงคือ สัจจะ หรือความซื่อสัตย์ อันนี้มันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจกับครอบครัวยังไงครับ
อ๋อ สัจจะนี่สำคัญมากค่ะ มันเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นสำคัญเลยในระบบเครือข่ายและการทำธุรกิจ คือในยุคที่กฎหมายอาจจะยังไม่เข้มแข็งเท่าปัจจุบัน หรือการเข้าถึงสินเชื่อจากธนาคารเป็นเรื่องยากมากๆเนี่ย คำพูด ชื่อเสียง หรือการรักษาสัจจะยิ่งชีพเนี่ยแหละค่ะ คือหลักประกันที่ดีที่สุด มันสร้างความไว้วางใจ ซึ่งจำเป็นมากๆในการทำธุรกิจกับคนในเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน หรือการขอความช่วยเหลือต่างๆ ถ้าเสียสัจจะไปก็เหมือนทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง อาจจะถูกตัดออกจากเครือข่ายไปเลยก็ได้ มันเลยเป็นทั้งคุณธรรม แล้วก็เป็นทั้งกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วมันครบวงจรมาก ๆ เลยนะครับ คือความขยันสร้างรายได้ ความประหยัดช่วยสะสมทุน ครอบครัวเป็นทั้งเป้าหมายและแรงผลักดัน และก็มีสัจจะเป็นตัวเชื่อมให้ทั้งหมดนี้มันเดินหน้าไปได้ในระบบเครือข่าย สุดยอดเลยครับ ทีนี้มาถึงปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่ ห้า คือเรื่องบริบทที่เอื้ออำนวยหรือโอกาสที่มันเหมาะสม แหล่งข้อมูลแรกจาก YouTube เนี่ยเขาชี้ไปที่เรื่องขนาดตลาดที่ใหญ่มากๆของจีนในปัจจุบันทำให้ธุรกิจที่มันติดตลาดเนี่ยสามารถโตแล้วก็รวยเร็วมาก
ใช่ค่ะ อันนั้นคือบริบทจีนยุคใหม่ แต่ถ้าเรามองย้อนไปที่สยามในอดีต ตามบทความวิเคราะห์นะคะ ปัจจัยเชิงบริบทที่สำคัญมากๆ มากๆ มากๆ เลย และอาจจะเป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จของชาวจีนอพยพในสยามเลยก็ได้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง structural advantage ที่พวกเขามีเหนือคนพื้นถิ่นส่วนใหญ่ในตอนนั้นค่ะ
ๆ ความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง เอ่อมันคืออะไรล่ะครับ
ก่อนก่อนนะคะ คนพื้นถิ่นส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ย จะต้องถูกเกณฑ์แรงงานให้หลวงหรือให้มูลนายปีละหลายเดือนเลย มันก็เลยทำให้มีข้อจำกัดเยอะมาก ในการเดินทางไกลๆ หรือว่าจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการค้าขายเต็มตัวเนี่ยทำได้ยาก แต่ว่าชาวจีนอพยพในฐานะที่เป็นคนต่างด้าว เขาไม่ต้องเข้าระบบไพร่นะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ หน้าที่หลักของเขาคือเสียเงินที่เรียกว่าผูกปี้ หรือภาษีไรหัวให้หลวงแทน พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันทำให้ชาวจีนมีอิสรภาพเชิงโครงสร้างสองอย่างที่สำคัญมากๆเลยคือ หนึ่ง. อิสระในการประกอบอาชีพ คือสามารถค้าขายหรือทำงานฝีมือต่างๆ ได้เต็มเวลา ไม่ต้องโดนเกณฑ์แรงงาน สอง. คืออิสระในการเดินทาง ซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆสำหรับการค้าขายที่ต้องเดินทางไปที่ต่างๆ
หมายความว่าในขณะที่คนท้องถิ่นส่วนใหญ่ติดข้อจำกัดเรื่องต้องไปทำงานให้หลวง ชาวจีนกลับมีอิสระเต็มที่ที่จะค้าขายและเดินทางได้
ใช่เลยค่ะ บทความเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า สถานะของชาวจีนตอนนั้น คล้ายๆ กับแรงงานรับจ้างอิสระ คือจ่ายภาษีแล้วก็มีเสรีภาพในการทำมาหากินเดินทางได้ ในขณะที่ไพร่สยามเปรียบเหมือนแรงงานผูกมัด ที่ต้องทำงานให้หลวงเป็นหลัก แล้วก็ถูกจำกัดการเคลื่อนย้าย ตรงนี้แหละค่ะ คือช่องว่างทางเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยเฉพาะในภาคการค้าขาย ที่ชาวจีนสามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้ โดยใช้ทักษะใช้ค่านิยมวัฒนธรรมอย่างที่ว่าขยัน ประหยัด มีสัจจะ แล้วก็ใช้เครือข่ายทั้งกลซี่ ทั้งสมาคม ที่พวกเขามีติดตัวมาอยู่แล้ว ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ มันคือโอกาสที่เกิดขึ้นจากโครงสร้างสังคมสยามในยุคนั้นเองเลยค่ะ
โอ้โห อันเนี้ยเป็นมุมมองที่แบบพลิกความคิดเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่า เออ เขาเก่งกว่าขยันกว่าอย่างเดียว แต่โครงสร้างสังคมตอนนั้นมันเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ความสามารถเหล่านั้นได้เต็มที่ ในขณะที่คนกลุ่มใหญ่ในสังคมกลับถูกจำกัดอยู่ โห อันนี้น่าสนใจมากครับ เอาล่ะครับ ถ้าให้ลองมองภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เบื้องหลังความสำเร็จทางเศรษฐกิจที่เราเห็นเห็นกันของคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีน มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งจริง ๆ ครับ แต่มันเป็นการผสมผสานของหลาย ๆ ปัจจัยมาก ๆ ทั้งคุณลักษณะทางวัฒนธรรมที่เข้มข้นมาก ๆ นะครับ ขยัน อดทน ประหยัด ให้ค่าครอบครัว มีสัจจะ แล้วก็มีทุนทางสังคมที่แข็งแกร่ง พวกกวนซี่ พวกสมาคมต่างๆ มีแรงผลักดันจากประวัติศาสตร์ จากความยากลำบากในอดีต และที่สำคัญมาก ๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไป คือโอกาสจากบริบทเฉพาะอย่างขนาดตลาดในจีนปัจจุบัน หรือความได้เปรียบเชิงโครงสร้างในสยามยุคอดีต
ค่ะ สิ่งที่น่าพิจารณามาก ๆ เลยก็คือความสามารถในการปรับตัว แล้วก็การใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่านิยม วัฒนธรรม หรือเครือข่ายต่างๆ ให้มันเข้ากับสถานการณ์แล้วก็โอกาสที่อยู่ตรงหน้าณตอนนั้น ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากคุณสมบัติภายในอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่ฉลาดมากๆ ระหว่างปัจจัยภายในกับสภาพแวดล้อมภายนอก คือเขามองเห็นช่องทางแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ตัวเองมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวินัยส่วนตัว เครือข่ายหรืออิสรภาพที่ได้รับมาสร้างความได้เปรียบอย่างมีประสิทธิภาพ การผสมผสานที่มันลงตัวแบบนี้แหละค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็อาจจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคมต่างๆ เนี่ย ปัจจัยความสำเร็จที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ทั้งเรื่องความขยัน เครือข่าย ความประหยัด หรือบริบททางสังคม มันยังคงใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง แล้วการที่เราได้ทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ มันช่วยให้เรามองเห็นบทเรียนอะไร ในการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจสำหรับสังคมของเราเองในปัจจุบันได้บ้างหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ